สวัสดีครับ ผมนาย CHAYANON สุขเนาวรัตน์นะครับ วันนี้จะมาทำการบ้านครั้งที่ 3 เรื่อง Node Voltage นะครับ วิชา Basic Circuit นะครับ ก็กำหนดจากโจทย์นี้ครับกำหนด node A นะครับ กับ node B มา ก็ให้ใช้สมการ KCL นะครับ ก็คือ กระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออกนะครับ ก็กำหนด ABC นี้มาก็เท่ากับ 0 นะครับ ก็จะได้ เอา V เอา I นะครับเท่ากับ V ส่วน R ก็ กระแส A นะ A ไหลมาตรง E 1นี้นะครับ ก็เอา VA ลบ E 1นะครับ ส่วน IB นะครับ ก็ VA ไหลลงมาตรงนี้นะครับ เข้า VC นะครับ VC ก็กำหนดเป็นกาวคือ 0 โวลต์นะครับ ก็เลยไม่ได้เขียนนะครับ ส่วน IC ก็คือ VA ไหลไป VB นะครับ ก็คือ VA ลบ VB ส่วน R3 นะครับ ก็แทนค่าลงมาแล้วก็จัดรูปสมการก็จะได้สมการที่ 1 นะครับ ส่วน VB ก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็ IDES นะครับ ก็จัดก็เป็น I ส่วนก็เป็น I นะครับ เท่ากับ V ส่วน R นะครับ ID ก็คือ VB ไป VA นะครับ ก็คือ VB ลบ VA ส่วน R3 IE ก็คือ VB ไป VC นะครับ ผ่าน R4 VC ก็เท่ากับ 0 นะครับ ไม่ได้เขียน แล้วก็ IF ก็คือ VB ไป E2 นะครับ ก็คือ VB ลบ E2 เท่ากับส่วน R5 นะครับ ก็แทนค่าแล้วก็จัดรูปสมการมาก็จะได้สมการที่ 2 นะครับ จากนั้นเราก็เอาสมการที่ 1 นะครับ ไปหาร 2 จัดรูป VB ก็ได้สมการที่ 3 มานะครับ แล้วก็ทำสมการที่ 3 ไปแทนสมการที่ 2 ตรงนี้นะครับ เพื่อหา VA นะครับ VA ก็จะได้ 4.167 โวลต์นะครับ จากนั้นเราก็เอา VA มาหา VB ในสมการที่ 3 ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ VB มาเท่ากับ 4.583 โวลต์นะครับ จากนั้นหากระแสที่ไหลผ่านความต้านทานแต่ละตัวนะครับ I1 ก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือ E ไหลมา VA นะครับ E 1ไหลมา VA ก็คือ E 1ลบ VA นะครับ ผ่าน R1 ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือส่วน R1 แทนค่าไปแล้วก็แก้ออกมาก็จะได้ 0.833 แอมป์นะครับ ส่วน I2 ก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือ VA ไหลมา VC นะครับ VC เป็นกาวนะครับ เท่ากับ 0 ผ่าน R2 ก็จะเป็น VA ลบ VC ส่วน R2 นะครับ แก้แทนค่าแล้วก็แก้ออกมาก็จะได้ 1.042 แอมป์นะครับ I3 ก็คือตรงนี้นะครับ ก็เป็น VB ไปหา VA นะครับ ผ่านตัวต้านทาน R3 ก็แทนก็ VB ลบ VA ส่วน R3 ก็แทนค่ามาแล้วก็จะได้เท่ากับ 0.208 แอมป์นะครับ ส่วน I4 ก็คือตัวนี้นะครับ ก็เป็น VB ไหลมา VC นะครับ VC เราเท่ากับ 0 ก็เป็น VB ส่วน R4 นะครับ ก็แก้ออกมาแทนค่านะแก้ออกมาก็จะได้ 1.146 แอมป์นะครับ แล้วตัวสุดท้ายก็คือ I5 นะครับ I5 ก็คือ E2 วิ่งมาที่ VB นะครับ ผ่านตัว R5 ก็เป็น E2 ลบ VB ส่วน R5 นะครับ แล้วแทนค่ามาก็จะได้ 1.354 แอมป์นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ